เลี้ยงดูพ่อแม่ในยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่าทำอุทิศเมื่อตอนท่านตายไปแล้ว กตัญญูกับพ่อแม่ชีวิตมีแต่จะดีขึ้น ทำดีต่อท่านได้บุญมากมหาศาล ท่านสาธุชนทั้งหลาย พ่อแม่คือผู้ที่มีพระคุณ ไม่ต้องคิดไปไกลตัว เพียงมองดูร่างกายของตนก็จะพบคำตอบทันทีว่า ถ้าไม่มีพ่อแม่ ชีวิตนี้ก็ไม่มี ซึ่งความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่อยู่ใต้จิตสำนึกของมนุษย์ทุกคน ส่วนพ่อแม่เอง ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรพูดออกมาแบบทวงถาม เปิดโอกาสให้ลูกทำจากใจของเขา และเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นลูกที่ดี คำว่าพ่อแม่มีความหมายในทางเป็นคุณ ที่บรรยายออกมาเป็นข้อความได้มากมาย นักปราชญ์ทั้งหลายยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าพ่อแม่คือพระในบ้าน ซึ่งคำว่าพระหมายถึงผู้ประเสริฐ ในทางการประพฤติตนที่เป็นแบบอย่างกับลูก อีกทั้งพ่อแม่จะเป็นพระในบ้าน เพราะห้ามปรามลูกไม่ให้กระทำสิ่งที่ไม่ดี ให้ดำรงอยู่ในความดี ให้ศึกษาวิชาความรู้ ช่วยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคู่ครองที่เหมาะสม และถ้าพ่อแม่มีทรัพย์สมบัติ มอบทรัพย์สมบัติให้ตามความเหมาะสม แต่ถ้าไม่มีให้คิดว่าร่างกายนี้เป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดแล้ว ส่วนทรัพย์สมบัติภายนอกให้ขยันหา รู้จักเก็บ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และใช้ชีวิตด้วยการรู้จักประมาณตน บางครั้งพ่อแม่อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนทั่วไป ลูกไม่ควรถือโทษ หรือถ้าเห็นว่าไม่ดี ก็ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง เพราะบางรายมีพ่อแม่ที่ยังติดอยู่กับอบายมุขเช่น ดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืน เล่นการพนันเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ทุกชีวิตสามารถพัฒนาได้ อะไรที่ไม่ดีให้งดเว้น ให้เตือนตนเอง อย่ารอให้ผู้อื่นมาเคาะ ตอนตายนอนอยู่ในโลงศพ และถ้าเป็นพ่อแม่ยิ่งต้องทำดีเป็นแบบอย่างกับลูก ส่วนลูกให้นำสิ่งที่ดีของพ่อแม่มาต่อยอดทำให้ดียิ่งขึ้นไป สิ่งใดที่ไม่ดีอย่าเอามา เพราะว่าลูกบางคนมีเหมือนกันที่เป็นคนดีมาก เพราะบุญของตนที่สะสมมาก่อน และการสะสมความดีด้วยตนเองในปัจจุบัน ในโลกนี้ มีจำนวนคำสอนทางศาสนาและปรัชญา ที่ให้แนวทางกับมนุษย์ในสังคมเพื่อความเป็นคนดีไว้มากมาย เพื่อให้คนได้ไปสู่สุคติ แต่คำสอนหนึ่งที่เหมือนกันคือ สอนให้กตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณกับตนเอง ถ้าคนไม่บ้าประสาทเสียจะคิดออกทันทีว่าตนเป็นผู้ที่พ่อแม่เลี้ยงดูมา จึงต้องเลี้ยงดูท่านเป็นการตอบแทนในยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ทำตอนตายแล้วจึงอุทิศบุญส่งไปให้ ตรงนี้ไม่ได้ห้ามว่าอย่าทำบุญเดี๋ยวจะเข้าใจผิดแต่กำลังบอกว่าถ้าจะเป็นการดีมากให้ทำตอนมีชีวิตอยู่ควบคู่กันไปด้วย และบุญทำได้หลายวิธีมีให้ทานรักษาศีลเป็นต้น แต่เมื่อมีทรัพยาได้เป็นคนตระหนี่ ให้ทำบุญให้สละความตระหนี่และแบ่งปันด้วยการให้ต่อผู้อื่น ถ้าเราสังเกตตอนไปงานศพจะเห็นการตั้งสำรับกับข้าวข้างโลงศพ ด้วยอาหารที่ดีถามว่าตั้งให้คนตายกินหรือ บางคนเชื่อว่าใช่เพราะว่าคนตายจะได้กิน ตอบว่าไม่ใช่ แต่เป็นปริศนาธรรมสอนคนมีชีวิตอยู่ให้เข้าใจว่า ถ้าจะทำดีมีความกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณ ให้ทำตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ทำตอนท่านตายแล้ว จึงมีคำถามต่อไปว่าลูกๆเคยทำกันบ้างหรือยัง บางคนทำบ้างแล้ว ขออนุโมทนาชื่นชม บางคนเข้าไม่ถึงปริศนาธรรม อาจจะดูถูกว่าตั้งทำไมคนตายไม่ได้กิน แต่จะเข้าใจถึงปริศนาธรรมแล้วนำมาเตือนตนมีจำนวนไม่มาก สมัยที่ทุกคนเป็นเด็กทารก ได้พ่อแม่เป็นผู้คอยดูแลป้อนนมป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดอุจจาระปัสสาวะ พ่อแม่ต้องคอยดูแลทุกอย่างนานหลายปี แม้ถึงทุกวันนี้ บางคนยังอยู่กับพ่อแม่และพ่อแม่ยังเป็นห่วงเสมอ เมื่อถึงเวลาที่พ่อแม่แก่ชราลง เป็นหน้าที่เราจะต้องดูแลท่าน ทดแทนคุณ พ่อแม่ ควรได้ฝึกสติเอาไว้บ้างเพราะในยามแก่ชราจะได้ไม่หลงลืมจะได้ดูแลง่ายไม่ขี้บ่นหรือเป็นคนแก่ที่เอาแต่ใจ ให้พยายามฝึกตั้งแต่วันนี้ที่ยังแข็งแรงดีอยู่ จะได้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ไม่เป็นภาระลูกหลาน แต่ถ้าลูกมีพ่อแม่ที่ชราที่ดูแลยาก ก็ให้นึกถึงตอนที่ตนยังเป็นทารก เพราะว่าเด็กเล็กมักดูแลยากทุกคน และเอามาเป็นบทเรียนสอนตนให้รู้จักฝึกสติไว้ก่อนที่จะชรา ลูกบางคนเมื่อยังทำตัวไม่ดี อาจจะถูกลงโทษบ้าง แต่ในเวลาลงโทษ พ่อแม่ควรทำด้วยเหตุผล อย่าใช้ความโกรธจนขาดสติ ควรให้เหตุผลในการที่ต้องลงโทษ แต่ให้ทำพอสมควร ไม่ให้หนักจนเกินไป ทำด้วยสติปัญญาพร้อมสอนลูกไปด้วย มีคำสอนของพระพุทธเจ้าได้สอนไว้ว่า หน้าที่ของบุตรที่ต้องทำกับพ่อแม่มีใจความสำคัญน่าสนใจว่า ท่านเลี้ยงเรามาเราเลี้ยงท่านตอบ ช่วยแบ่งเบาทำกิจการงานช่วยท่าน รักษาชื่อเสียงที่ดีของครอบครัววงตระกูลเอาไว้ ทำตนให้เหมาะสมกับการรับทรัพย์สมบัติ และเมื่อท่านถึงการล่วงลับตายจากไป ทำบุญอุทิศส่งไปให้ สำหรับลูกที่ทำความดีกตัญญูกับพ่อแม่และทำบุญในขณะที่ท่านทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ได้บุญมหาศาล ชีวิตมีแต่จะดีขึ้น ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นอกจากนี้เมื่อพ่อแม่สิ้นชีวิตตายไปแล้ว ยังหาโอกาสทำถือว่าเป็นคนฉลาดที่ไม่พลาดในการจะสะสมบุญ เพื่ออุทิศให้ท่านและเป็นเสบียงสำหรับตน รวมถึงแผ่แบ่งปันเจือจุนต่อผู้อื่นด้วย จึงขอให้ข้อคิดให้ทุกท่าน จงเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ส่วนพ่อแม่ให้เป็นแบบอย่างกับลูก พร้อมสอนลูกในทางที่ถูกต้อง จะทำให้ครอบครัวรวมถึงคนในสังคม มีความสันติสุขหรือสันติภาพอย่างแน่นอน อวยพรให้ทุกท่านมีความกตัญญูกตเวทีโดยทั่วกัน และให้มีความสุขตลอดไป